พามาชมนะครับ Ford Everest นะครับแล้วก็ชุดแต่งตัว Everest Sport นะครับอันนี้ก็คือตัวแพ็กเกจที่เพิ่งจะลงข่าวกันไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับชุดแต่งชุดนี้นะครับมูลค่า 50,000 บาท แต่สามารถนะครับซื้อได้ในราคา 20,000 บาทนะครับอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับจะเป็นหนึ่งในโปรโมชั่นในการเฉลิมฉลองครบรอบ 28 ปีของ Ford ประเทศไทยนะครับ สิ่งที่จะมีเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับตัวกระจังหน้าที่เป็นโลโก้ Ford ชิ้นสีดำๆอันนี้นะครับกรอบไฟหน้านะครับนี่ตัวคิ้วกรอบเข้ามาตรงนี้นะครับไฟหน้าไฟท้ายนะครับแล้วก็จะมีตรงซุ้มล้อนะครับที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะครับรวมไปถึงตัวบรรทุกสัมภาระข้างบนนะครับตัว roof rack ข้างบนนะครับเป็นของ ARB นะครับแล้วก็จะมีตัว scuff plate นะครับด้านข้างที่เป็นตัวสแตนเลสนะอันนี้จะเพิ่มเข้ามาให้นะครับอันนี้จะต้องจองในตัวของ Ford Everest ตัว Sport นะครับอันนี้จะเป็นแพ็กเกจเข้ามาแล้วสิ่งอีกอันหนึ่งที่จะเพิ่มมาด้านท้ายนะครับก็คือตัวขอบไฟท้ายตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือตัวที่จะต้องเพิ่มเข้ามานะแพ็กเกจราคาเต็มอยู่ที่ 59,567 บาทนะแต่ Ford ทำโปรโมชั่นนะต้องจองแล้วก็รับรถไม่เกินวันที่ 15 ตุลาคมนี้นะครับอันนี้กับชุดแต่งตัว Everest Sport นะครับ